โดนแล้วเหรอ
อืม
เฮ้ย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 
ต่ออุ้ย โอ้โหก็โดน โอ้ย
Come and fly away with me.
สวัสดีครับโจไปเลยครับวันนี้ผมอยู่อ่างเก็บน้ำที่ห้วยเสียวนะครับวันนี้ได้มาเป็นครั้งที่สองนะครับเมื่อวานมาครั้งแรกก็ได้ปลาไป พอสมควรนะครับ
โอ้โจสองเทื่อล่ะ
อ๋อนพรโดนอีกแล้ว
อาม
ก็วันนี้มากับนพรเช่นเดิมนะครับนพรนั่งตรงนู้นแล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงมาอาร์มครับ
ปลาอย่าง
น้ำมัน
สองเทื่อ
อาร์มเพิ่งได้ยี่สิบ สามสี่ตัว
ยังอยู่ปลา
ผมก็ได้สามสี่ตัวแล้วก็มีปลานวลจันทร์ครับแล้วก็ปลาตะเพียนอีก
ยังอยู่นะ มันบ่ทันได้ป่ะ
มาแต่เช้าแล้วครับตอนนี้ก็บ่ายเพิ่งจะได้เริ่มเปิดคลิปนะครับ นพรก็ปลากินต่อเนื่องเลยนะครับ ตกเป็นระยะห้าสี่เหมือนเดิมนะครับ โอเคเดี๋ยวรอดูผลงานรวมตอนเย็นนะครับว่าจะเป็นยังไง ผมรู้แล้วผมลืมอะไร
นั่น
ยี่สกนะครับผมลืมว่ากระชังมา
ตัวสวยเลยนะ
ได้เติบได้ตัว
โอ้ย วันจันทร์
มันจะเหรอ
วันจันทร์
จันแห้งเด้
เออคันมาจังทีละแหงเป็นวันจันทร์
พร
ลุกเลย ลุกนวงมาโลด
พร ผมอยากได้รูปแบบยืนตักปลาถ่ายให้ผมหน่อยได้ไหม
เอากล้องผมอ่ะ
นี่กล้องผมนี่ตั้งแล้ว
เอานึกว่าถ่ายวิดีโอ
มันก็เป็นวิดีโออยู่แต่ผมอยากได้รูปยืนมันไม่เห็นเต็มเฟรม ผมจะทำภาพปก
ได้ภาพ <laughs> เอา
โอ้ snap เอาเลย
ยกไปไกลๆเลยให้ให้ให้ผมเห็นช็อตแบบนี้นี่ผมจะยืน เอากว้างๆเลยผมจะยืนให้มันเห็นคันข้างบน
โอเคอ่ะ อ่ะเห็นหมดละ
โอเคนี่ ช็อตนี้เห็นไหมเห็นคันไหม
ได้ละเห็นหมด
เอา เห็นมันลอยมาอยู่บ่
ประมาณสองลูก
ราคาลืมเนื้อใส่ที่เนาะ
โอ้ปันในตอนที่ตัวแรก
อืม
เป็นวิดีโออยู่ไหม
เออผมไม่ได้มอด ผมไม่ได้ปิดแค่ snap ตัวนั้น
ตัวแรกก็เป็นนวลจันทร์เลยนะครับแต่ผมลืมเอากระชังมา
ใส่กล่อง
มันอยู่ได้ไม่นานครับจะตายครับ
นวลจันทร์ตาย
นี่นะครับ
มันดีนลงน้ำเรื่องอ่าง <laughs> เอ็ดเรื่องน้ำเลย
อืม อืมโอ้โหสาย โอ้โห ช่วงผมไม่ตั้ง น่าจะโดน ลงมันกิน โอ้ใหญ่ครับโอ้โห
มันติดว่า
รุด
เป็นยี่สิบสามสิบอ่ะเนี่ยติดแล้วเมื่อกี้นี่ ดูที่
โจ
โอ้ เข้าไม่ทันอันนี้น่าจะมีอยู่แหละ
ดึงไปอีกแล้วโจ
พี่เหรอ
ไม่
ตะเพียน
เออตัวเพียนนี่แหละ
ไม่อะไรไม่มีแต่ตะเพียนอะไรดึงอย่างนั้นนะเข้าฝูง
บนท่านเทิงดินเลยอ่ะ
โอ้สี่ตัวแล้วครับ
บนท่านเทิงดินเลย
ก็ฝูงมันอยู่แล้วอุ้ย พุงผมก็โดน โอ้ย จะแบบ
ตัวเพียนนี่
อันพุงเลยครับ บันเทิงครับ ตะเพียนเพียบเลยครับ ปล่อยกลางเลย
คือว่า
ตัวที่สามนะครับปลาตะเพียน เดี๋ยวผมต้องอธิบายให้เข้าใจก่อนนะ
ที่พวกห่างที่อยู่
อ่าอ่า
ว่า
ไม้น่ะ
ปลาน่ะ
ถ้าเฮ็ดประมาณนี้มันโคหลายตรงนี้ก็ได้
อันอันขั้นย้ายนะอันยากกว่านี้ก็มีอยู่ได้อยู่พู
ถ้ามันลึกลงแสดงว่า มันโมแมนมันเลิกตกลง
เดี๋ยวค่อยเอาผม
สู้แต่นี้
ผมเอาให้ทั้งชุดเลย
ไหลสู้ขึ้นอีก
จะเอาตัวยาวให้แล้วค่อยไปใส่เอา
เห็นไหม ไหลสู้ขึ้นไปเรื่อยๆจนให้มัน
ปลาน่ะ
พ้นประมาณนี้
ที่
ป่าโต๊ะนี้
ที่ตกกันน่ะ
สมมติน้ำเนาะ
เขาไม่เข้าใจเขาคิดว่ามันกินกลางน้ำ
มันมันพ้นพ้นประมาณบอกหรือพ้นป่านี้ก็ได้
สมมติอันนี้เป็นหน้าดินใช่ไหม
เวลาป่าอีก
อ่ะ
เหยื่อมันต้องตก
ดึงลงซ้ำนี่เจ้า
ตกหน้าดินเลยมันถึงจะกิน
คิดรอด หรือว่ามัน
เหรอ
ครับ
ถอนขึ้น
อาจลอยก็ขึ้นมามันก็กินแต่ว่ามันช้ามันต้องกินหน้าดิน เดี๋ยวผมจะสอนวิธีการใช้อุปกรณ์
บ่ได้ อันนี้อันนี้เจ้าหู้อยากอะไรนี่โอเค
แล้วก็ดูยังไง
เจ้าไปวนเก่าเจ้าบันโอเค
เดี๋ยวผมจะ
โบเฝ้าตามเนี่ยนะ
เอาให้ทั้งชุดเลย
โบเฝ้าตามเนี่ยเห็นแบบผมเอาให้มันเจ้าเวลาเจ้าเจ้าปล่อยไปแล้วเอาสายมันจมน้ำเนี่ย สายมันจมน้ำ โอเค เดี๋ยวมันจะปล่อยตั้ง
ใส่มันลงดินพุ่นติเบ็ดนะ
มีเสียง
ใช่ครับ
ผู้ว่าเปลี่ยนค่อยนอน
เออ
เพราะว่า
อันนี้ใช้
ย่าเลย
สายมันถึงดิน
ใช้ไม่ได้
มันยาวโพด
อันนี้ ของผมมันจะเป็น เป็นแบบนี้นะ
นี่
วิธีการใส่ง่ายมาก
มันลึกตั้ง
ทำทำแบบนี้นะ
เวลาเจ้าตามเหยื่อมันก็น้ำหนักเหยื่อ
ทำห่วงเข้าใจไหม
ว่าว่า
ค่ะ
แล้วก็เอามาคล้องใส่นี้ โอเคครับเริ่มตกได้เลย
ตะพรแบ่งมาบ้างดิ
ดึงเอาดึงเอาอยู่คนเดียวเลยเว้ย
ย้ายไหม <laughs> ไปนั่งใกล้กันสามคนติดเลยเรียงกันเลย
กินแต่ของแกเหมือนเดิมเลยอะ เขาฝีมือ
เจอเหยื่อ
ติดแล้วเนี่ยอาม
โดนแล้วเหรอ
อืม
อ๋อ เห็นบอกโจคันผมได้ย้ำไหนได้เต็มนั้นโลด เออเป็นหยังคือบอกผมไปก่อนผมโลด ผมได้ปุ๊บได้ปั๊บโลด
ให้ผมเป็นเป็นเด็กผมต้องตามทีหลังไงนะพร เขาจะไม่ปีนเกลียวผู้ใหญ่
ทุกตัวเลย ผมได้ปุ๊บตามปั๊บเลย
โอ้ใจเย็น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 
แต้มต่อแต้มเลยโลด
ครับอีกตัว ยี่สกแว้นแว้น
ดึงกันก่อนเลยเนี่ยผมขอเคลียร์กับปลานิลฝูงฝูงนี้ก่อน สนุกกันก่อนเลยผมขอเคลียร์ปลานิลฝูงฝูงนี้ก่อน โคตรเยอะเลยนี่
เขาเขาเสร็จแล้วบอกเด้อ สี่ร้อยห้าสิบไปเบิกก่อน อืม
แล้ว
โดนสักที
อันผมได้ส่วนหลายได้แล้วนะโจ ต้องรอผมก่อน
เริ่มมาแล้วเหรอเริ่มมาแล้วเหรอ
ปลากลมๆครับปลากลมๆ
อันผมได้ย้ำได้เอาโลด อย่าลืม
ปลากลมๆครับ นี่ครับ อีกตัวหนึ่ง ปลากลมๆครับปลากลมๆ โอเคครับ วันนี้ก็ได้เวลาสรุปผลงานนะครับ มาดูปลานพรก่อนเลยครับ น่าจะฮอตที่สุดของวันนี้แล้วครับ <laughs> ยี่สก ตะเพียนนะครับปลาหมอ
ก็หมอบ่ได้มื้อนี้
ปลาหมอไม่เยอะเท่าไหร่ตะเพียนจะเยอะครับวันนี้
ยี่สก ตะเพียนได้สิบกว่าตัว ตีเลยมื้อนี้
ก่อนกลับนี้แบบฮอตมากเลยนะครับปลายี่สก ลงมันกินแค่โยนทิ้งไว้ก็ยัง
สามตัว
ลาคันเลยครับ เดี๋ยวไปดูปลาผม
โอเค
โอเค อันนี้ก็ผลงานผมนะครับ ไม่เยอะนะพอแต่ว่าก็พอได้นะครับ เดี๋ยวดูปลารวมในนี้เลยครับ
โอ้พวก
ปลาผมจะเอากลับไปให้อาปล่อยบ่อครับ โอเค ก็พอได้สนุกครับ
สวยๆ
เดี๋ยวรีบกลับ โอเค เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ